สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้านะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับกับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม เป็นตัวชุดใบมีดคันบนนะครับ เหมาะกับงานนานะครับงานไร่เดี๋ยวนี้ก็ใช้นะครับลูกค้าไร่มันนะครับ ต้องการคันบนนะฮะ เอส ดี หนึ่งหกสองนะครับด้านหลังตัวนี้จะเป็น โรตารี่นะฮะเป็นโรตารี่จดทะเบียนปีหกสิบนะครับ สภาพเดิมๆนะครับลูกค้า ชุดปากใบมีดนะครับ นะฮะสีเครื่องยนต์นะครับผมเดิมๆอยู่แล้วรถปีหกสิบนะครับแทบไม่มีที่ติอะไรเลยนะครับ ชั่วโมงนะครับอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าชั่วโมงนะครับ ด้านท้ายนะครับ เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ ราคาที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี้ทะเบียนนะครับตง ห้าศูนย์เก้าสามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สนใจสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับลูกค้า นะฮะเดี๋ยวจะเช็ครายละเอียดให้นะครับส่งทางไลน์นะครับ นะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอต่างหากให้ลูกค้าชมนะครับต้องการสั่งซื้อออนไลน์ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับการันตีนะฮะคันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน เอ่อ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับรถปีหกสิบ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ชุดใบมีดนะระบบไฮดรอลิกนะครับระบบพวงมาลัย power นะครับทำงานได้ปกติ เนี่ย รถสภาพเหมือนใหม่นะครับ ลอง four wheel ครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ โทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสามนะครับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ